มาแล้วจ้าเด้อ มากินผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกหมูสับนะจ้า ผัดกะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพรานะจ๊ะ ลูกชายไม่ชอบใบกะเพราจ้า พริกกระเทียมหมูสับ ใส่ลงไปจ้า พริกกระเทียมหมูสับ แซ่บแซ่บ ยะ เอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่ปลาหมึกลงไปจ้าปลาหมึกลงไป หมึกลงไปเลย ปลาหมึกลงไป กุ้งจะกุ้ง กุ้งลงไปจ้า กุ้งลงไปเลย จ้ะ ไปกินจะแซ่บ กินจะแซ่บแล้ว ปรุงแล้วนะจ้า ซอส น้ำมันหอยจ้ะ มันหอยใส่ลงไปเลยกะเอาด้วยจ้ากะเอากะเอา ซอสฝาเขียว กะเอาคือกัน ค่อยปรุง ค่อยชิม ปลาจ้ะ ค่อยชิมเอา ผงชูรส ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำตาลจ้ะ น้ำตาล น้ำตาล รสดี ลงไปเลย ชายน้อยสั่ง ชายน้อยบอก แม่อยากกินผัดกะเพรา ชายน้อยอยากกินนะจ้า แซ่บๆ หอมๆ หอมๆ ปลาหมึกกุ้งสุกแล้ว ใส่ถั่วลงไปเลยจ้า ถั่วลงไปเลย ผัดกะเพราบ่มีกะเพราเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ใส่จ้ะ เป็นผัดถั่วแล้วนะ <laughs> เพิ่นบ่มักกินใบกะเพรา มักกินถั่วแทน ก็เลยใส่ถั่ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้า เป็นตาแซ่บบ่ ตาแซ่บบ่น้อ หอมบ่น้อ สุกแล้วจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาเด้อจ้าเด้อ มากินเด้อ ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกหมูสับ ไม่ใส่ใบกะเพราจ้า เป็นผัดถั่วมั้งเนี่ย เป็นผัดถั่วแล้วเนี่ย มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่เพ็ญนะจ้า แซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า